กราบสวัสดีพี่น้องจ๋าสุขุสุขคนทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official เด้อมื้อนี้ยามมื้อเช้าโอ้ยอากาศครึมๆมื้อนี้สิไหวบ่น้อในการซ้อมก็ได้ก็ไคแหน่อยู่ดอกว่าซุมแดนเซอร์เพิ่นก็มีซ้อมในโดมพู้นล่ะพี่น้องเวทีข้างหลังกำลังเร่งกำลังนี่กันอยู่เนาะสวัสดีพี่น้องผู้มีรถมีเกียนผู้มีงัวมีควายไปแก่ปอลงน้ำผู้มีซ้ำมีถ้วยมีกระบวยมีแอ่งผู้บักแตงบ่ละเจ้า รวยเข้าแน่บ่น้อปีนี้ขอให้โชคๆมั่นๆเด้อมื้อนี้เอาขอเสียงคนมีโชคมีลาภแหน่เมื่อวานนี่วันที่หนึ่งเออวันที่สิบหกเนาะ <laughs> สำหรับผู้บ่หมานก็ถ้างวดหน้าก็แล้วกันพี่น้องงวดหน้ายังมีใหม่อืมแต่ละมื้อแต่ละเดย์พี่น้องโอ้ยเนาะสิพานี่ล่ะครึมๆอึมครึมอึมครึมแหน่จักหน่อยครับบรรยากาศรอบๆทักทายพี่น้องกับคลิปแรกแหกหมานมื้อนี้ยามมื้อเช้าบรรยากาศที่กำลังสุดยอดนะครับบ่มีหม่องใดเป็นตาอยู่เป็นตาเซาส่ำเมืองประเทศไทยอีกแล้วก็หวังว่าพี่น้องสิมีความสุขในการรับชมเนาะผู้ไปไร่ไปนาผู้ไปทงไปทาผู้ที่มีโทรศัพท์ฝากช่องพ่อนั่นน้ำเด้อนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official นะครับแต่ละมื้อแต่ละเดย์เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เห็นได้เบิ่งว่าความคืบหน้าของวงเป็นจังใดแหน่หรือว่ามีศิลปินท่านใดศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาผู้ใดเข้าผู้ใดออกผู้ใดมาผู้ใดไปผู้ใดลำแหน่ผู้ใดบ่ได้ลำแหน่จังซี่ล่ะอืมที่จริงก็อยากสิให้พี่น้องเฮาได้เห็นหลายๆทุกซอกทุกมุมเจาะลึกเข้าไปเลยแต่ว่าบางส่วนอาจสิยังเปิดเผยบ่ทันได้เนาะอืมผู้ใดได้เป็นโตลำแหน่ผู้ใดได้รับบทบาทหยังแหน่ในการแสดงบนเวทีทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นล่ะพี่น้องสังวาสลำเพลินนี่บอกตรงๆเลยว่าในการลำถ้าผู้ใดเป็นหมอลำใหม่ๆนี่โอ้ถือว่ายากอยู่เด้ยากเติบอยู่ยากถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่หนักพอสมควรแม้กระทั่งคนที่เคยมีประสบการณ์ในการร้องการลำมาก่อนสังวาสแต่ละสังวาสมันก็มีเอกลักษณ์ของไผของมันเนาะเอกลักษณ์ของไผของมันนั่นก็คืออ่าท่วงทำนองการออกลวดลายการใส่เสียงการนำเสนอนั่นล่ะพี่น้องว่าง่ายๆว่า สังวาสของใครของมันขอนแก่นก็ไปอย่างหนึ่ง กาเต้นก้อนก็ไปอย่างหนึ่งทำนองอุบลก็ไปอย่างหนึ่งกาฬสินธุ์ก็ไปอย่างหนึ่งสารคามก็ไปอย่างหนึ่งลำเพลินนั่นก็ไปอีกอย่างหนึ่งแต่ว่า พื้นฐานมันก็อยู่นำกันเบิดเนาะบ่ว่าสิเป็นหมอลำของสำเนียงใดหรือว่าสิเป็นทำนองใด แต่ว่าพื้นฐานการลำการหยังเนี่ย มันก็สิบ่แตกต่างกันไปได้ดอก เฉียงเฉียงกันไปเฉียดเฉียดกันไปอ่าแต่ว่าลำเพลินนี่ สิใส่พลังแหน่จักหน่อยนั่นน่ะใส่พลังแหน่นิดนึง ในการร้องการลำ เดี๋ยวผู้ข้าสิลองโอให้ฟังเบิ่ง จักก่อนหนึ่ง ในการร้องการลำของลำเพลิน ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนสั่งมาแบบใดแต่ว่า บางคนก็อาจสิมีลูกเล่นบางคนสิมีลูกคอบางคนสิมีลูกเอื้อนอ่าบางคนสิใส่พลังเสียง เสียงกังวานเสียงหองเสียงคอง ในการว่าการร้องการลำผู้ลางคนก็มีเสียงออดเสียงอ่อน นะมันก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเดี๋ยวสิโอให้ฟังเบิ่งมื้อนี้ ละว่าโอนอผู้ฟังเอ่ย ละสาวน้อยมาลำลองสลองงานบ้านพ่อแม่ นับเป็นบุญเด้อแท้ๆบ่ลืมแน่เรื่องพระคุณ คนรุ่นใหม่ หลายคนยังบ่คุ้นคำว่าหมอลำเพลิน มีก่อนเดินก่อนซอยท่าทีลีลาฟอน และก่อนสิบรรยายเรื่องต้องย่อครู ผู้สอนสั่งทำพิธีเด้อยกอ้อขอพรท่านให้ซอยสู่ และกราบขอพรผู้ประทับอยู่สวงสวรรค์ เทวดาอารักษ์ให้เพิ่นลงนมาตุ่มอีกทั้งซุ่มทางพี่เจ้าแม่ธรณีพญานาคอยู่เบื้องล่างทางบาดาลไต่แม่น้ำให้มากำเหลื่อมเงา ละสาธุ สาธุสาธุเด้อองค์พระพิฆเนศเจ้าผู้เป็นใหญ่ในสงสาร ซอยประทานความสำเร็จเหตุให้คน ได้ย่อยองซอยให้คน มาโฮม ตุมเออ นี่แหละท่วงทำนองของลำเพลินพี่น้อง มีหม่องขึ้นหม่องลงหม่อง หม่องแข็งหม่องอ่อนคือกันนะครับแต่ว่า พลังเสียงต้องมาหลายจักหน่อยสำหรับลำเพลินเนาะผู้ผู้ใดเสียงหลายผู้ใดเสียงใหญ่ผู้ใดเสียงควงได้เปรียบหมู่ เห็นว่าสมัยก่อนนี่ลำเพลินมีตั้งแต่ผู้เสียงใหญ่ๆเสียงควงๆเด้ อาจารย์ลุงโลดจังซี่เห็นบ่ลุงฟ้ากุลาชัยถ้าเป็นฝ่ายหญิงก็ คุณแม่ คุณแม่บานเย็นนะบานเย็น อ่าแล้วก็พิมพ์ใจเพชรพลานชัยจังซี่มีแต่ผู้เสียงกว้างๆมีแต่ผู้เสียงหองๆเด้ อืม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สังวาสลำเพลินนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดลำเป็นลำคอง มันก็สิน่าฟังไปอีกอย่างหนึ่ง ก็สิแตกต่างจาก สังวาสขอนแก่นแน่ สังวาสทาง กาเต็นก้อน กาฬสินธุ์พอวีรพงษ์จังซี่เห็นบ่เลาสิเสียงใหญ่ๆคว่งๆแต่มันลำเพลินเนี่ยโอ้สุดยอดเลยอาจารย์ลุงโลดจังซี่ลุงโลดอาจารย์ทองมีมาลัยจังซี่ เสียงใหญ่เสียงกว้างมีเอกลักษณ์ของเจ้าของ ร้องออกมาก็น่าฟังการเล่นการเอื้อนการหยังจังซี่ก็น่าฟังเนาะมื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับทางสำนักงานของเฮาอากาศครึมๆแบบนี้ ฟ้าครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่า มาด้วยทงไฮ่ทงนาอืม ฝนตกลิ่นๆนิดนึงปล่อยๆลงเม็ดอืมพวกอาจารย์นักดนตรีก็ตื่นแล้วมานั่งซุ่มแซวกันอยู่นี่แหละเบิ่งตาเว็นนะพี่น้อง <laughs> กำลังสิออกกำลังสิขึ้นเนาะแต่ว่าบ่ทันเห็นเป็นดอกเป็นดวงเพราะปานใดอืม จังว่าอากาศแบบนี้อันตรายอันตรายดีถ้าผู้บ่รักษาสุขภาพ อ่าดูแลสุขภาพสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเฮานะครับมื้อนี้ นำบรรยากาศรอบๆทุ่งไร่ทุ่งนามาให้เบิ่ง วันนี้เราก็ซ้อมแต่เช้าเลยนะครับ น้องๆก็ลงทาสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮา วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับฝากพี่น้องเฮานำเปิดวงอย่างเป็นทางการสาวน้อยลำเพลินโชว์ ผู้ใดอยากสิเข้ากลุ่มปิดอยากสิสนับสนุนวง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเฮา อ่าเข้ากลุ่มปิดนะครับถ้าบ่สามารถเดินทางมาชมอยู่หน้าเวทีได้ทางบ้านแพง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจองบัตรจองตั๋วจองบัตรจองตั๋วได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อพี่น้องเด้อทุกวันทุกวันนะครับจองไว้ก่อนได้เปรียบก่อนได้ที่นั่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับฝากไว้นำสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดม่านทำการแสดงวันที่สามสิบเอ็ดนี้แน่นอนเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ